ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ลงลาวทีวีของวันพรุ่งนี้วันที่สิบสาม ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเลขวิ่งก็มีวิ่งลูดมีเจ็ดกับแปดนะครับ ตัวรองคือห้าเดี๋ยวผมจะลองจับคู่ให้นะครับแต่ ให้ท่านเอาไปเลือกพิจารณา อ่าก็มีเท่านี้แหละครับเนี่ยมีสี่มีสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ถ้ายังไงก็ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ
พูดไปเลย
อืม